สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตบอนสีพญานาคราชนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เราได้ทำการขยายพันธุ์แบบ ใช้ หัวมาเสียบไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ โดยที่ไม่ได้ผ่าชิ้นตานะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ มาแยกหน่อเขาออกนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเอาไปแยกปลูก นะคะเพราะว่าตอนนี้ น้องเกิดเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แทงหน่อเยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองนับดูก่อนนะคะว่าเท่าไหร่นี่นะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่อทั้งหมดนะคะ ไม่รวมกับตรงกลางนี่นะคะ ถ้ารวมกับตรงกลางนี่ก็จะเป็นแปดนะคะ อันนี้คือปลูกกลางแจ้งเลยนะคะเพื่อนๆ ปลูกกลางแจ้งเลยนะคะ แล้วน้องก็จะมีสีสันที่แดงสดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ บอนสีพญานาคราชนะคะน้องเขาจะชอบแดดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ น้องจะมีใบแดงที่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา ขยายหน่อเขาออกนะคะ ทุกคนว่าจะเอาออกได้ง่ายหรือเปล่านะ อันนี้ เอาเม็ดหัวไชเท้าค่ะมาหว่านไว้ก็จะเกะกะไปเลยนะคะ โอ้หว่านใกล้เกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะถอนออก ถอนออกไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกต่อนะคะ ทุกคน นี่นะ ถอนออกไปก่อน นี่นะ แล้วก็ลองเขี่ยดูนะคะเพื่อนๆ เราใช้หัวปลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้คือแบบหน่อเยอะมากๆนะคะ โอ้ ตายแล้ว อืม ไม่ติดรากมาด้วยเสียไปแล้วหนึ่งต้น เวรกรรม ไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่นะคะทุกคน ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันดึงไม่ถนัดนะคะเพื่อนๆแยกไม่ถนัด เดี๋ยวจะหลังจากจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ แยกหน่อนะคะเพื่อนๆ แยกหน่อ เพราะว่าจะใช้สองมือแยกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราถือกล้องมือหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเราทำการแยกหนึ่งมือมันก็ไม่ค่อยถนัดนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สีสวยค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม